นอกจากนั้นก็เจริญพรนะท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกสง่าทางธรรม นะได้ เป็นตัวแทนคณะญาติโยม นะไปอัญเชิญ พระแก้วมรกตนะสันติสุข นะที่หอพระไตรรัตน์ชั้นสองนะลงมาเพื่อประดิษฐาน นะเป็นประมุขประธาน นะในพิธีพุทธาภิเษกสมโภชก่อนที่เราจะได้มีพิธีอัญเชิญ นะขึ้นบรรจุที่หอพระไตรรัตน์ชั้นสอง นะซึ่งหอพระไตรรัตน์ นะไตรก็คือสามนะรัตนะก็คือแก้วอันประเสริฐนะหอพระไตรรัตน์ พระแก้วนะประเสริฐนะที่เราได้ร่วมบริเป็นเจ้าภาพ นะสร้างมานะทุกสิ่งทุกประการก็จวนเกือบแล้วเสร็จ นะจะได้ นะประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะในช่วงเย็น 17 นาฬิกาตรง นะในค่ำคืนวันนี้ เอาผู้ที่เก็บกุญแจ หอพระไตรรัตน์ชั้นสอง ผู้ที่เก็บกุญแจหอพระไตรรัตน์ชั้นสอง นะนิมนต์ด่วนๆนะครับนะนิมนต์ด่วนๆผู้ที่เก็บกุญแจหอพระไตรรัตน์ชั้นสอง นะนิมนต์มาเปิดเวลานี้เลยนะครับ เอาประชาสัมพันธ์ไปถึงครูบาอาจารย์พระคุณเจ้านิมนต์ตั้งแถวนะครับนิมนต์ตั้งแถว ก็ตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้วหลังจากอัญเชิญ พระแก้วมรกตสันติสุข นะมาประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยพระคุณหลวงตาก็จะได้จุดเทียน บูชาพระรัตนตรัย นะนำเราท่านทั้งหลายไหว้พระ นะแล้วก็ถวาย อาหารบิณฑบาต นะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าเราก็นุ่งห่มนะให้ธรรมัดทะแมงเพื่อจะได้สะดวกนุ่งห่มนะรัดอกก็ได้นะเพื่อจะได้สะดวกในการรับบาตรถ่ายบาตร นะในเมื่อ นะทางพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคมนะเดินทางมาถึง นะก็จะได้เมตตาออกรับบิณฑบาตจากสายธารศรัทธาญาติโยมวันนี้เรา จะได้ร่วมบุญเป็นกรณีพิเศษ นะถือว่าชาวคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อของเรา นะเป็นผู้มีบุญมากนะจะได้ทำบุญ นะกับพระมหาเถระผู้ทรงคุณในทางพระศาสนา นะเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้ บริหารนะวัดวาพระศาสนาได้เมตตา นะเดินทางมาเป็นประมุขประธาน นะรับบิณฑบาตอนุโมทนา นะคณะญาติโยม นะทางเจ้าหน้าที่ สถานีตำรวจภูธรหัวตะพานได้มาอำนวยความสะดวกจราจรเจ้าหน้าที่อปพร นะตำบลหนองแก้ว ตลอดถึงเจ้าหน้าที่รพสตอสม นะก็ได้มานะขวัญไปดูแลสุขภาพด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ขอผ้าโตกไหมท่านนั้นผ้าโตกมาจัดใส่นี่จะเอามาจากสี่อันเด้อ แกใส่ผ้าโตก เอาพ่อนาคเด้อ ขึ้นชั้นสองอ้อมไปด้านหลังเด้ออ้อมไปด้านหลังประตูทางขึ้นบันไดทางขึ้นอยู่ด้านหลังหอแก้ว ฮะ
ปนวน นั่งใส่ปนวน บอก นั่งข้างหนูก็ได้หนูจองไว้สองทีปนวน แมนบ่แมน
มีสองบาท เยอะ ไปแล้วมันจะมี มันจะมี หลาย จะได้เห็นมา เราจะคอยลงไปเรื่อย
เขาวิก้า
ครับ
ไม่ต้องหกล่ะ
อ้าวลูกบาทนี้ มันไปได้แล้วบ่ละ ขอบันไดในเด้อล่ะ บันไดล่ะ ผู้ก่อเพิ่นว่าที่ต่ำๆมาสั่น แต่ก่อนมันขึ้นนี่ได้ก่อนมันนั่น อันนี้จัดดอกไม้ใส่แล้วก็เลยขึ้นบ่ได้ ได้ มันบ่มีหม่องมันบ่มีหม่องเหยียบ อันนี้พระแก้ว เอาไว้ในเด้อล่ะเด้อบันไดล่ะ บันไดอลูมิเนียมน่ะล่ะ มาแล้วบ่ อันถอดเป็นชิ้นเจ้าหน่อยคนนั้นล่ะเด้อจะค่อยนั่นล่ะ
ต่อลงตา บันไดเลยเหรอบอกครับผม ได้แล้ววะติ ได้แล้วได้แล้วมหาประเวศ กำลังไป เอาย่างโยแต่เนาะไป
อ้าว ค้อนตีละครั้งผมมีเนาะ โอ้นานสิ บอกไป อึ้มซะ <laughs> ค้อนจะใส่เมื่อหรอ มันก็มวนก็นี่แหละขอด ขึ้นได้แล้วบ่ เอาไปรับไปรับแล้วไปรับเด้อ
ญาติโยมที่มาใหม่เด้อด้านเหนือโบสถ์ก็ได้เด้อตั้งแถวใส่บาตรด้านเหนือโบสถ์เด้อจะได้ไม่ต้องเดินไกลเด้อ ด้านทิศเหนือโบสถ์
ให้ท่านผู้กำกับเป็นผู้อุ้มองค์พระเด้อ ตัวแทนเบิดทุกฝ่าย รับผู้ใหญ่ผู้สูงรับเด้อ ท่านผู้กำกับเป็นผู้อัญเชิญ เอาบัดนี้จะอาผู้ใหญ่บัดนี้ อุ้มฐานบัดนี้ล่ะ นักเติม มาขอดอกไม้ออกมาจังน้อยล่ะ
ดีแม่ สำรวยนั่นนะบ้าที่โตที่มา เอาเนี่ย
ก็ดี เอาลงมา โอ้ยก่อนในโพสต์มาตีโลดตี ตีค่อยๆมันต้องสี่คอนคนนะ
นี่วัด
ตีพร้อมกันนะ เอาตีไว้
ขันเด้อได้บ่ ขัน เพื่อสิให้เพื่อสิให้น้ำบ่ ให้น้ำบ่ เนาะผู้เฒ่าที่บิงเนาะ ผู้กำกับขึ้นมาบวชเนาะ
มหาพงษ์พันธ์สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
อ้าวญาติโยมเด้อพร้อมกันเด้อเราไม่ได้ขึ้นไปอัญเชิญก็ส่งจิตส่งใจสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บูชาพระรัตนตรัยด้วยกันทั้งหมดเลยเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณัง มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธา วมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตัง ทิตาโพ มินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อปุริสปุคาราเอส Bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ
puññakkhettaṃ
lokassāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ.
Etena
saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te
padakkhiṇā.
Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu, sādhu, sādhu. Anumodāmi. Nibbānapaccayo hotu.
เอาฝากครูบาอาจารย์ปูอาสนะที่วิหารด้วยนะครับพระคุณหลวงตาจะนะพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีจะได้เข้า ถวายสักการะพระเจ้าใหญ่สันติสุขนะครับนิมนต์เตรียมทางด้านวิหารด้วยนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณ พระพรหมเสนาบดี ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธี เพื่อจะได้เมตตาทำบุญตักบาตรแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่งเป็นความเมตตาของพระเดชพระคุณ พระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมได้เมตตาเดินทางมาเป็นประมุขประธานในการรับบิณฑบาต จากสายทานศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นก็น้อมจิตน้อมใจเด้อคณะญาติโยม เตรียมไทยธรรมไทยทานตั้งแถว เจริญพรพ่อนาครองผู้กำกับเด้อมารับบาตรพระพุทธเด้อรับบาตรพระพุทธรับปัจจัยเด้อ พันตำรวจโทเกษาตันสมรสเจริญพรมารับพานเด้อเพื่อจะได้เดินก่อนพระสงฆ์เดินก่อนพระสงฆ์เพื่อจะรับปัจจัยเด้อส่วนปัจจัยญาติโยมก็ใส่บาตรเด้อพ่อนาค พันตำรวจโทเกษา ตันสมรสซึ่งเป็นเจ้านาค มีศรัทธาเลื่อมใส พ่อนาคนั่งตรงนี้เด้อพ่อนาคเข้าประจำที่เตรียมทายทานตักบาตรเด้อนี่ด้านหน้าอุโบสถเด้อเป็นที่นั่งของนาค หรือ นั่งเลยเด้อตรงไหน นั่งถ้าไม่พอก็แปลเก้าอี้ด้านหน้าโบสถ์มาอีกเด้อพ่อนาคไปยกช่วยกันเด้อ อัน พ่อนาคเดี๋ยวพ่อนาคเอาจริงสี่เนาะ ผู้บ่มีของหลายเด้อพ่อนาคใช่หรอ ผู้บ่มีของหลายไปใส่บาตรตั้งแต่ต้นแถว ในเมื่อใส่บาตรแล้วเฮาสิได้ทายบาตรพระเด้อเอาจังซี่เนาะ ส่วนผู้ของหลายก็นั่งที่ก็ได้ผู้บ่สะดวกทายบาตรเด้อ ส่วนผู้ ใส่ก้อนนะใส่ทางต้นแถว นะ พอนาใส่ต้นแถวก็ได้เด้อคนเข้าไปในวิหารไป ใส่บาตรก้อนนะพอนาใส่บาตรต้นแถวในวิหารเด้อในวิหารพระเจ้าสันติสุขที่เฮาไปทำบุญ เอาขอภาชนะถ่ายบาตรด้วยเด้อทางด้านโรงครัวขอภาชนะถ่ายบาตร นะให้เจ้านาค นะ ญาติโยมผู้มีกำลังพอออกสิเป็นผู้ถ่ายบาตรรับบาตรก็เจริญพรได้เลยเด้อเมื่อนี้เอาบุญนำกันเด้อ เอาบุญนำกันในเมื่อบาตรครูบาอาจารย์เต็มกัน นะรับบาตรถ่ายบาตรนะช่วยกันเด้อ
มาหลายตัวเลยก็ได้ครับ ไปด้านข้างโบสถ์เลยนะครับเก้าอี้อยู่ข้างโบสถ์ครับเหยียบท่านเลย ปัดแถวยาวไปด้านโน้นเลยนะครับ คนที่มาตักบาตรครับเชิญด้านนี้เลยนะครับยาวไปเลยครับเก้าอี้เรามี เชิญครับขอบคุณครับ
วันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคากรุงเทพมหานคร เจ้าคณะภาค 7กรรมการมหาเถรสมาคมและก็พระคุณหลวงตาสมพร หลวงตาพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์ จากบึงกาฬเด้อได้เมตตา มาเป็นขบวนพระป่ารับบิณฑบาตตามสายทานศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว
โอ้
ด้านทิศเหนืออุโบสถอ้อมไปด้านหลังเลยเข้าไปยังโรงครัว ก็สามารถตั้งแถว
ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ทุกรูปเด้อญาติโยม อยู่ใกล้อยู่ไกลก็น้อมจิต